ข่าวมาราคา Bitcoin สาม วันดี สี่ วันไข้ แล้วหลังจากนี้ Bitcoin จะยังคงรอดอยู่ไหม คลิปคลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับ ผมโค้ชบอลวิทยาชูสุขอมรนะครับ วันนี้กลับมาทำคลิปกันอีกครั้งนะครับ ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ ทุกคนเลยนะครับ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจและติดตามกันนะครับ ด้วยการกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ไปจนถึงพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาที่ด้านใต้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ และแน่นอนครับหลายๆคนครับคุณรู้สึกครับว่าโหราคาของ Bitcoin เนี่ยมันสวิงหรือผันผวนพอสมควรเลย แต่ผมอยากจะบอกว่านี่คือ nature หรือว่าธรรมชาติของ Bitcoin นั่นเองนะครับ บางคนครับก็มานั่งคิดกันครับว่าตกลงเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นทำไมราคาของ Bitcoin มันถึงพุ่งขึ้นบ้าง หรือว่าร่วงลงแรงเกิดขึ้นบ้าง มันแบบดูไม่มีความ stable หรือว่าไม่มีความนิ่งเลย ซึ่งก็ต้องบอกอย่างนี้ครับ ล่าสุดถ้าคุณติดตามข่าวคุณก็พบเจอเนาะไม่ว่าจะเป็นข่าวของอีลอน มัสก์ที่เขาประกาศออกมาว่าเขารับชำระเงินนะครับซื้อรถเทสลานะครับด้วย Bitcoin นะครับ Bitcoin เนี่ยสามารถใช้พลังงานที่มันสะอาดมากกว่านี้นะครับหรือยิ่งไปกว่านั้นนะครับคุณอาจจะเจอข่าวในส่วนของ FED ครับที่แบบว่าประกาศว่าเขาจะยังคงอัตราดอกเบี้ยนะครับตามนโยบายอยู่นะครับพูดง่ายๆคือทำ QE เนี่ยอัดฉีดเงินอย่างต่อเนื่องนะครับการอัดฉีดเงินมันส่งผลให้มีอัตราเงินเฟ้อที่สูงขึ้นอย่างต่อเนื่องครับเขายังคงประกาศด้วยเช่นเดียวกันครับว่าในปี สองพันยี่สิบสาม ครับที่จากเดิม สองพันยี่สิบสี่ ครับเขาจะปรับอัตราดอกเบี้ยให้สูงขึ้นครับในปี สองพันยี่สิบสี่ แต่เขาประกาศล่าสุดเป็นเร่งให้มันเร็วขึ้นครับคือในปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยจะเพิ่มอัตราดอกเบี้ยให้สูงขึ้น ซึ่งแน่นอนถ้าเกิดว่าคุณติดตามดีๆ คุณจะพบเจอครับว่าหลังจากที่ประกาศตรงนี้ครับสินทรัพย์อย่างเช่นทองคำครับหรือว่าคริปโตเคอเรนซีอย่าง Bitcoin ครับก็ไล่ราคาแบบร่วงลงร่วงลงแต่ทองคำนี่รับผลกระทบไปพอสมควรเลยนะครับร่วงจากที่ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย กว่าๆตอนนี้ปัจจุบันล่าสุดเหลือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าๆนะครับ ยู เอส ต่อออนซ์นะครับในขณะที่ราคาของ Bitcoin นะครับตอนที่ประกาศเนี่ยอาจจะไม่ได้ดูร่วงรุนแรงมากนัก แต่มันก็ส่งผลเนาะอย่างล่าสุดเมื่อคืนนะครับผมก็เห็นว่าราคานะครับจากเดิมก่อนหน้าที่มันพุ่งขึ้นไปล่าสุดเนี่ยข่าวดีมันโชว์ไปถึง สี่หมื่น แล้วนะจาก สี่หมื่น แล้วมันก็โดนเทตบลงมาทยอยตบลงมาเรื่อยๆจนล่าสุดเมื่อคืนนะครับราคาไปอยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน นะครับซึ่งแน่นอนครับหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าจากจุดที่เป็นอยู่เนี่ยโอ้โหมันดูผันผวนดูไม่แน่นอนดูแบบไม่มีความ stable หรือว่าคงที่เลยทำให้หลายๆคนอาจจะรู้สึกกลัวหรือไม่มั่นใจคลิปคลิปนี้ครับจะมาบอกคุณครับว่าในมุมมองของผมครับราคาของ Bitcoin ที่สวิงผันผวนตามข่าวอย่างที่เป็นอยู่เนี่ยจะยังคงรอดอยู่หรือเปล่า เพราะ สาม วันดี สี่ วันไข้แบบนี้มันเอาแน่เอานอนไม่ได้ คุณจะรู้ได้ยังไงว่าเออมันจะไปรอดจริงไหม หลังจากนี้คุณจะยังลงทุนกับ Bitcoin ดีหรือเปล่า ลองไปดูรายละเอียดต่อจากนี้กันครับ และนี่คือกราฟสกุลเงินดิจิตอลที่ชื่อว่า Bitcoin นะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนนะว่าผมให้คุณได้เห็นครับว่านี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ มันเรียกได้ว่า สาม วันดี สี่ วันไข้จริงๆครับ ราคาล่าสุดที่มันพุ่งขึ้นสูงไปถึง สี่หมื่นหนึ่งพัน แล้วมันก็ค่อยๆโดนตบลงมาครับ ดีดตัวกลับขึ้นไปครับ แถว สามหมื่นเก้าพัน แล้วก็โดนตบกลับลงมา แล้วก็ทำท่าออก sideway นิ่งๆอย่างนี้ครับ แล้วก็โดนตบลงมานะครับ ล่าสุดนะครับก็คือเมื่อคืนนะครับช่วงประมาณตีหนึ่งนะครับ ราคาร่วงลงมาอีก สามหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับสกุลเงินดิจิทัลอย่าง Bitcoin แล้วก็ตอนนี้ทำท่าจะขึ้นอีกแล้ว มันอารมณ์แบบ สาม วันดี สี่ วันไข้จริงๆ สิ่งที่ผมอยากให้คุณเห็นต่อจากนี้ว่า แล้วจริงๆเนี่ยในมุมมองของผมนะครับ ราคาของ Bitcoin เนี่ยมันจะไปถึงตรงไหนยังไง และที่สำคัญมันจะยังคงรอดอยู่หรือเปล่า เพราะว่าพอข่าวมาทีเนี่ยโอ้โหมันก็ได้รับผลกระทบกันทีหนึ่งแล้วมันมันจะยังคงเป็นสินทรัพย์ที่น่าลงทุนอยู่หรือเปล่า ผมอยากให้คุณดูข้อมูลต่อจากนี้กัน แต่ขอบอกก่อนนะครับว่าคลิปคลิปนี้นะครับไม่ได้มีเจตนาที่จะเชิญชวนให้ใครนะครับตัดสินใจเข้ามาลงทุนในสกุลเงินดิจิตอลที่ชื่อว่า Bitcoin นะครับเพราะฉะนั้นครับสิ่งสำคัญคือถ้าวันนี้คุณจะตัดสินใจลงทุนครับทุกการลงทุนล้วนมีความเสี่ยงคุณควรต้องศึกษาให้ดี แล้วก็ตัดสินใจลงทุนด้วยตัวของคุณเองนะเพราะว่าวันนี้ครับไม่มีใครหวังดีกับเงินของคุณเท่ากับตัวคุณเองอย่างแน่นอน ผมอยากให้คุณมาดูกราฟ week นะเพราะกราฟ week มันจะทำให้เราเห็นภาพใหญ่ที่เกิดขึ้นนะตรงนี้นะครับคือราคาของ Bitcoin แถวๆตั้งแต่ปี สองพันสิบ นะครับไล่ยาวมาจนถึงปัจจุบันนะครับตรงนี้นะครับแถวๆล่าสุดก็คือวันนี้เนาะที่เราได้พูดถึงกัน จากจุดตั้งต้นตรงนี้ครับจากจุดต่ำสุดที่เราพอมองเห็นนะครับผมให้ตรงนี้ครับไปถึงจุดยอดตรงนี้ครับราคามันสูงขึ้นนะครับจากจุดยอดตรงนี้ครับราคาจะมีการร่วงต่ำลงมานะครับมาที่จุดต่ำสุดนะครับแล้วจากนั้นครับราคาก็จะพุ่งครับจากจุดต่ำสุดตรงนี้ครับพุ่งขึ้นไปต่อนะครับจากนั้นครับคุณจะเห็นว่าราคามีการย่อตัวลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับมาจนถึงแถวๆนี้ จากนั้นครับราคาก็จะพุ่งสูงขึ้นต่อไปนะครับราคาพุ่งสูงขึ้นต่อไป ผมทำอย่างนี้ซ้ำๆนะครับมันจะเห็นเป็น pattern บางสิ่งบางอย่าง ถ้าคุณดูจากภาพนี้ครับค่าต่ำสุดของมันตีไปจุด low นะจุด low ของมันนะครับมันมีการยกตัวสูงขึ้นนะครับถ้า confirm กันดีๆคุณไปดูตำแหน่ง high ครับ high ของมันครับตอนจังหวะที่เส้นมันเป็นเส้นตรงอย่างนี้ขึ้นไปนะครับมันก็พุ่งสูงขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน คุณจะเห็นชัดเจนว่าถ้าตามทฤษฎีดาวมันยก low ยก high แสดงว่าภาพใหญ่ของมันเนี่ยมันยังคงเป็นเทรนขาขึ้นอยู่นะ แม้เราจะเห็นว่าเฮ้ยสามวันดี สี่ วันไข้ก็ตามที นี่คือส่วนที่หนึ่งที่ผมอยากให้คุณเห็นนะว่าภาพใหญ่เป็นลักษณะแบบนี้ นอกจากนี้ครับผมอยากให้คุณนะมาดูเพิ่มเติมครับในส่วนของ Fibonacci ครับจากจุดที่พุ่งสูงขึ้นตรงนี้และย่อลงมานะครับดังนั้นครับผมตีไปตรงนี้ครับตำแหน่งนี้คือตำแหน่ง high นะครับที่เกิดขึ้นนะครับลงมาที่ตำแหน่ง low ตรงนี้นะครับก็คือเส้นตำแหน่งนี้นะครับอ่าแต่ผมอยากให้เห็นค่าทางแถวๆนี้นะคุณจะได้เห็นบางสิ่งบางอย่างชัดๆนะครับจากจุดนี้ครับคุณจะเห็นบางอย่างครับว่าจากตำแหน่ง high ตรงนี้ครับย่อลงมาถึงตำแหน่ง low ตรงนี้ครับแล้วก็ราคาตรงนี้ครับจะพุ่งไปแตะจุดสูงสุดครับแถวๆ สี่จุดสอง นะครับประมาณแถวๆ หนึ่งพัน หนึ่งพันสองร้อย แถวๆนี้นะโดยประมาณ แต่หลังจากนั้นครับพอแตะจุดสูงสุดปุ๊บเนี่ยราคามีการย่อลงครับย่อลงถึงตรงไหนถึงเส้นตรงนี้ครับคุณจะเห็นว่ามันมีเส้นตรงนี้เกิดขึ้นนะเส้นปะตรงนี้ครับที่เส้นปะตรงนี้มันอยู่ที่แถวแถวแนวประมาณ ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด แถวๆนี้ครับ ตัวเลข ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด มันจะอยู่แถวๆประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบสามจุดศูนย์หก ตรงนี้ คุณจะเห็นว่ามันขึ้นถึงจุดสูงสุดที่แถวๆ สี่ ตรงนี้ละ มันก็ย่อลงมานะครับ ไม่พ้นเส้น ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด นะครับ คุณสังเกตเห็นอะไรบางอย่างนะ ผมอยากให้คุณจำ pattern ตรงนี้ให้ดี จากนั้นครับ เราไปดู loop ถัดมานะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นครับ มันมีการพุ่งสูงขึ้นครับ ตรงนี้คือ low นะครับ ตรงนี้คือ low ที่เกิดขึ้นก่อนนะ พุ่งสูงขึ้นนะครับ ในที่นี้ผมขออนุญาตให้มาถึงจุดสูงสุดที่แถวๆนี้ก็แล้วกันนะครับ จริงๆ ถ้ามองเผินๆ คุณคิดว่าจุดสูงสุดอยู่ตรงนี้เนาะ แต่ว่าผมอยากให้คุณดูที่ตำแหน่งตรงนี้ก่อนก็พอ แค่ตำแหน่งนี้นะครับ ผมตีฟิโบนัชชีเหมือนเดิมครับ คุณจะเห็นบางสิ่งบางอย่างครับ ตำแหน่งนี้คือตำแหน่งต่ำสุดเนาะที่ low แต่ผมลากมาทางนี้เพื่อที่ทำให้คุณเห็นภาพบางอย่างชัดเจนที่สุดครับ คุณจะเห็นว่าจากตำแหน่ง high ที่ตรงนี้ครับ สมมุติว่ากราฟมันอยู่ที่ตำแหน่งนี้ ผมตีฟิโบนัชชีตรงนี้มาถึงตำแหน่ง low ก่อนหน้าที่ตรงนี้นะครับ คุณจะพบเจอครับว่าราคามันพุ่งขึ้นไปสูงสุดอีกแล้วนะครับ พุ่งขึ้นไปสูงสุดอีกแล้วอยู่แถวๆประมาณที่ สี่จุดสอง ตรงนี้ครับ คือแถวๆ สองหมื่น จากนั้นมันมีการย่อตัวลงมาที่จุดต่ำสุดของมันครับ ก็จะเห็นว่ามันไม่พ้นเส้น ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด ก็คือประมาณ สามพันหนึ่งร้อย ตรงนี้ครับอ่าไม่ผ่านแนว ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด คล้ายๆ pattern เมื่อสักครู่เลยนะ คราวนี้ผมอยากให้คุณมาดูอีก loop หนึ่งปัจจุบันล่าสุดบ้างครับ ผมตีจากจุดนี้ครับ ผมให้จุดนี้เป็นจุดยอด ผมตีฟิโบนัชชีอีกแล้วครับ ต่ำต่ำสุดของมันคือเส้นนี้นะครับ พอผมตีขึ้นมาตรงนี้ครับ คุณจะเห็นชัดเจนครับว่าแม้บางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยสามวันดี สี่ วันไข้ แต่ราคาของ Bitcoin ครับที่พุ่งขึ้นไปครับ คุณจะเห็นว่าตอนนี้มันยังไม่ถึงตำแหน่ง สี่จุดสอง เลยถูกปะมันยังไม่ถึงตำแหน่ง สี่จุดสอง เหมือนข้างบนเลยนะ อันนั้นคือ factor ที่หนึ่งครับ ยังไม่ถึงตำแหน่งที่ สี่จุดสอง แสดงว่าราคาของ Bitcoin ยังมีโอกาสที่จะพุ่งสูงขึ้นตามภาพใหญ่ของทฤษฎีดาวเกิดขึ้นได้อีกนะ ในขณะเดียวกันครับ ตำแหน่งที่มันย่อตรงนี้ครับ คุณจะเห็นชัดเจนครับว่ามันไม่ได้ทะลุ ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด นะ มันยังไม่ได้ทะลุ ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด ถ้าเกิดเราพูดถึงตำแหน่ง ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด แสดงว่ามันราคามีโอกาสที่จะวิ่งลงมาถึงประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน สองหมื่นแปดพัน มันก็จะเข้าโซนนิ่งใกล้ๆที่ผมเคยประเมินในคลิปก่อนหน้าเอาไว้นะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ดูลองตามไปดูในคลิปก่อนๆได้ด้วย เช่นเดียวกันนะ คุณอาจจะต้องจำเป็นนะดูหลายๆคลิปของผมนะประกอบกันในส่วนของ Bitcoin ด้วยเช่นเดียวกัน แต่บางคนอาจจะเกิดสงสัยว่าเฮ้ยถ้าตาม pattern เนี่ยเออมันไม่ผ่านตำแหน่ง ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด อันนี้ก็ไม่ผ่าน ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด ด้วยเช่นเดียวกันนะ ถ้าเกิดผมให้คุณดูภาพอย่างเงี้ยจะเห็นว่ามันแค่ลงมาทดสอบ แต่มันก็ไม่ผ่าน ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด ทั้ง สาม ส่วนตรงนี้เลยนะ pattern เหมือนกันทั้งสาม halving ที่มันเกิดขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน แล้วมันกำลังจะบอกอะไรครับ แน่นอนครับ คุณจะเห็นว่าราคาจุดสูงสุดที่มันไปถึงครับ มันไปถึงประมาณ สี่จุดสองสามหก นี่ก็ไปถึง สี่จุดสองสามหก ตรงนี้ ก็มีโอกาสที่ไปถึง สี่จุดสองสามหก ในที่นี้ผมจะให้คุณดูนะครับ สี่จุดสองสามหก เนี่ยมันอยู่แถวๆประมาณตรงไหน นี่คือตำแหน่งของ สี่จุดสองสามหก คุณจะเห็นว่าราคาของ Bitcoin นะมันโชว์ประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่นสี่พันแปดร้อยสามสิบสี่ ผมตีเลขกลมๆนะว่าประมาณ หนึ่งแส หกหมื่นห้าพัน ถ้าเกิดคุณประเมินจากทฤษฎีตรงนี้นะเราจะเห็นนะว่ามันมีโอกาสเนาะที่ราคาของ Bitcoin อาจจะพุ่งไปถึงตรงนั้นเลยเช่นเดียวกันถ้าเกิดคุณมองในแง่นี้อย่างเดียวเนี่ยคุณก็จะเห็นว่าเฮ้ยตอนนี้ราคาปัจจุบัน สามหมื่นหกพัน ถ้ามันไปถึง แสนหกหมื่น เนี่ยผมตีไปว่าขึ้นไปสัก สี่ถึงห้า เท่าเนาะมันก็ยังมีโอกาสที่จะทำให้คุณทำกำไรเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันนอกเหนือไปจากนี้ครับผมอยากให้คุณเห็นบางสิ่งบางอย่างว่าเฮ้ย pattern มันเป็นลักษณะแบบนี้นะทั้งสามรอบเลยนะผมจะให้คุณดูบางสิ่งบางอย่างเพิ่มเติมต่อจากนี้นะครับเดี๋ยวเราลองไปดูกันนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นครับสิ่งที่เกิดขึ้นครับผมเปิด indicator ตัวหนึ่งขึ้นมาครับลองสังเกตอะไรบางอย่างนิดนึงนะถ้าสมมุติเราให้ข้างบนนี้เป็นแนวต้านครับนี่คือแนวรับนะครับโอเคไหมอ่าเส้นข้างล่างนี้คือแนวรับเส้นตรงนี้คือแนวต้านนะครับเราไม่ต้องไปดูค่าเส้นอื่นๆละกันผมให้คุณดูแค่ตรงนี้คุณจะเห็นว่ามันมีสิ่งที่เกิดขึ้นตามนี้ครับเอ้ยเนี่ยนี่คือจุดแนวรับครับนี่คือจุดแนวรับแล้วมันก็ไม่ผ่านครับตำแหน่งนี้ครับมีแนวต้านเกิดขึ้นครับจากนั้นครับมันลงมาทดสอบกี่ครั้งกี่ครั้งไม่รู้ครับแต่มันก็ไม่ได้พ้นเส้นแนวรับนะครับคุณจะเห็นชัดเจนนะว่ามันไม่ได้พ้นเส้นแนวรับนะจากนั้นครับมันพุ่งไปถึงข้างบนตรงนี้ครับข้างบนตรงนี้บางคนอาจจะบอกเฮ้ยมันทะลุแต่ว่าจริงๆเนี่ยถ้าคุณดูราคาปิดมันก็ไม่ได้ทะลุนะผมถือว่าเป็นการประมาณแล้วกันนะเป็นการประมาณว่าก็นี้มันก็อยู่แถวๆแนวต้านนะครับตำแหน่งนี้เช่นเดียวกันครับคุณก็จะเห็นชัดเจนว่าเอ๊ะมันลงมาทดสอบแถวๆแนวรับหรือตำแหน่งนี้ครับมันก็อยู่แถวๆแนวรับตรงนี้มันก็ก็อยู่แถวๆเดิมเนาะอยู่แถวๆเดิมก่อนที่จะดีดตัวขึ้นไปที่จุดสูงสุดตรงนี้ครับจุดสูงสุดตรงนี้นะครับก็จะเห็นว่าจุดสูงสุดแถวๆ หมื่นเก้าพัน สองหมื่น ตรงนี้นะครับก็คือบริเวณแนวต้านอีกเช่นเคยแล้วมันค่อยๆย่อลงมาครับมาที่แนวรับนะครับนี่ครับก็ทดสอบซ้ำแล้วซ้ำอีกครับทดสอบซ้ำแล้วซ้ำอีกนะครับจนตำแหน่งนี้ครับมันก็มีการทดสอบอีกครั้งครับจนล่าสุดมีโดนตบลงมาเนาะโดนตบลงมาทะลุแต่ว่าสุดท้ายมันก็ยันตัวเองเหนือขึ้นไปได้นะพูดง่ายๆมาอยู่แถวๆบริเวณแนวรับเกิดขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับซึ่งพอมัน สามารถยืนเหนือแนวรับตรงนี้ได้เนี่ยพูดง่ายๆครับมันมีโอกาสครับถ้าทำตาม pattern นี้ครับมันก็จะยังมีโอกาสเนาะที่จะทำให้คุณเห็นแนวรับแนวต้านอย่างต่อเนื่องแนวรับแนวต้านเนี่ยครับแนวรับแนวต้านแนวรับแนวต้านพวกเนี้ยอย่างต่อเนื่องแต่สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นครับถ้าคุณประเมินดีๆคุณจะเห็นว่าตอนนี้ราคาของ Bitcoin เนี่ยมันร่วงลงมาใช่ครับไม่เถียงครับมันมันร่วงลงมาจริงแต่มันยังไม่ได้ถึงตำแหน่งของแนวต้านเลยนะซึ่งถ้าเกิดมันยังไม่ถึงแนวตำแหน่งของแนวต้านแสดงว่าราคาของ Bitcoin มีโอกาสที่จะพุ่งสูงขึ้นอีกนะเราลองไปดูกันเล่นๆนะที่จุดสูงสุดครับผมอยากให้คุณดูที่จุดสูงสุดตรงนี้ครับตรงนี้จะอยู่ประมาณเดือนจูนนะครับของปี สองพันสิบเอ็ด ในขณะที่ตำแหน่งนี้นะครับจุดสูงสุดตรงนี้มันจะอยู่แถวๆให้เป็น December เลยแบบช้าๆก็คือ December นะครับก็คือธันวาคมตำแหน่งตรงนี้ครับก็จะไปถึงจุดสูงสุดแถวๆ December อีกเหมือนกันเนาะถ้าสมมุตินะจาก pattern ที่เกิดขึ้นเนี่ย ตรงนี้เนี่ยตอนนี้มันยังไปไปไม่ถึงจุดสูงสุดเนาะผมตีไปว่าไกลๆสุดเนี่ยเอ่อมันอาจจะไปเดือน June แต่เดือน June นี่คือปัจจุบันแล้วผมถือว่ามันเลยไปแล้ว ถ้าเราตีไปว่าราคาของ Bitcoin ที่มีโอกาสขึ้นมันอาจจะขึ้นไปแถวๆช่วง December หรือเปล่าไม่รู้ขอย้ำนะนี่คือมุมมองส่วนตัวนะจากประวัติที่เป็นนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นมันไม่ได้มีอะไรการันตีนะว่ามันจะเป็น pattern แบบนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเพราะฉะนั้นคุณจำเป็นต้องพิจารณาด้วยตัวของคุณให้ดีนะครับเราลองมาดูกันนะครับว่าเส้นแนวต้านเนี่ยมันจะไปอยู่ที่ตรงไหนแถวๆช่วง December นะครับจะเห็นชัดเจนนะครับถ้า December คุณจะเห็นบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นนะครับ ยี่สิบเจ็ด December คือเส้นนี้ ผมตีแนวตั้งตรงนี้ให้คุณเห็นแล้วนะครับ จากนั้นครับผมให้คุณเห็นแนวนอนตรงนี้กันดีกว่าตำแหน่งที่มันตัดโดยประมาณนะครับคุณจะเห็นนะว่าราคามันมีโอกาสที่จะวิ่งขึ้นไปอยู่ตรงนี้ครับค่าอยู่ที่ตรงนี้ครับประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน นะครับตีไปเลขกลมๆแสนห้าซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นมันก็จะบอกได้ครับว่าเออมันมีโอกาสนะที่ราคาของ Bitcoin มันอาจจะพุ่งไปถึง แสนห้าหมื่น เกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันนะถ้าเกิดว่าคุณประเมินจากภาพภาพนี้นะครับจากเมื่อสักครู่ครับคุณจะเห็นครับว่าผมประเมินให้คุณได้เห็นครับในมุมมองส่วนตัวของผมนะครับขอย้ำว่าเป็นมุมมองส่วนตัวแม้ข่าวจะออกมาครับคุณจะอยู่ในสถานการณ์ที่เรียกได้ว่าสามวันดีสี่วันไข้ก็ตามทีแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับคุณจะเห็นบางสิ่งบางอย่างครับว่าไม่ว่าจะเป็นในเชิงของทฤษฎีดาวที่เรามองภาพใหญ่ของกราฟ week ครับว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเทรนด์ของมันยังคงเป็นเทรนขาขึ้นในขณะเดียวกันถ้าเกิดคุณมองในส่วนของเส้นฟิโบนัชชีที่ผมพูดถึงการ halving ที่มันเกิดขึ้นเราก็จะเห็น pattern ครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นตอนนี้เนี่ย pattern ของมันคือตราบใดที่มันยังไม่ได้ทะลุเส้น ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด ตรงนั้นเกิดขึ้นเนี่ยมันก็ยังไม่ได้ถือว่าเป็นจุดที่แบบอันตรายหรือน่ากลัวสักเท่าไหร่นะครับก็เป็นจุดที่แบบเออก็เฝ้าระวังพิจารณาในขณะเดียวกันถ้าคิดในแง่ดีถ้าคุณเป็นนักลงทุนในระยะยาวมันอาจจะเป็นจุดสะสมที่ดีสำหรับคุณด้วยเช่นเดียวกันดังนั้นไม่น่าแปลกใจเลยครับที่ว่าเฮ้ยทำไมถึงนักลงทุนหลายๆคนเนี่ยพอราคามันย่อมาถึง สามหมื่น ซึ่งมันเข้าใกล้แถวๆเส้น ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด เนี่ยจะเห็นว่าเขาสอยเพิ่มขึ้นนะครับหรือว่าตัดสินใจซื้อเพิ่มขึ้นมากขึ้นไปอีกนะครับก็ไม่แปลกครับเพราะจากทฤษฎีเมื่อสักครู่มันก็เห็นบางสิ่งบางอย่างนะครับซึ่งในส่วนของ Fibonacci คุณจะเห็นว่าเฮ้ยมันก็ยังมีโอกาสนะที่ทำให้ราคาของ Bitcoin พุ่งเพิ่มสูงขึ้นอีกหลายเท่าตัวด้วยก็อยู่ที่ว่าคุณมองเห็นว่ามันเป็นโอกาสหรือเปล่าในขณะเดียวกันผมให้คุณดูในส่วนของ indicator ที่เกี่ยวกับภาพของลอการิทึมที่มันแสดงภาพของแนวรับแนวต้านนะแต่ถ้าคุณดูดีๆมันเป็นแนว Fibonacci ภาพรวมของมันด้วยเช่นเดียวกันสุดท้ายมันไม่ได้ถือว่าน่ากลัวเลยนะเพราะว่าตราบใดที่มันยังไม่ได้ผ่านแนวรับแนวต้านแบบโซนนิ่งใหญ่ๆของมันนะครับมันก็ไม่ได้บ่งบอกว่าราคาของ Bitcoin จะร่วงเลยเมื่อสักครู่เนี่ยคุณจะเห็นว่ามันมีจังหวะอยู่ช่วงปีที่แล้วนะปี สองพันยี่สิบ ที่มันร่วงลงมาอยู่ครั้งหนึ่งนะว่าแบบทะลุตำแหน่งของแนวรับเกิดขึ้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยแม้มันทะลุแต่มันก็ดีดตัวเองกลับขึ้นไปได้นะไปยืนอยู่แถวๆบริเวณแนวรับแล้วก็พุ่งสูงขึ้นไป เรื่อยๆด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งแน่นอนครับจากในส่วนของแนวรับแนวต้านของลอการิทึมเมื่อสักครู่คุณก็จะพบเจอนะว่าจริงๆแล้วครับราคาเนี่ยก็ยังมี upside หรือว่ามีโอกาสที่จะพุ่งสูงขึ้นไปได้ด้วย และแน่นอนครับนั่นคือมุมมองของผมว่าจริงๆแล้ว Bitcoin จะยังคงไปต่อได้หรือเปล่า หรือว่ามันจะยังคงรอดอยู่หรือเปล่า คุณก็ลองพิจารณากันดูกันแล้วกันนะครับสำหรับใครก็ตามนะครับถ้าเกิดคุณได้ดูคลิปคลิปนี้และชื่นชอบคลิปคลิปนี้นะฝากเป็นกำลังใจให้กับผมสักนิดนะครับด้วยการกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe ไปจนถึงพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาที่ด้านใต้ด้วย เช่นเดียวกันนะครับและถ้าเกิดว่าใครนะครับที่อยากจะปรึกษาผมนะครับหรือว่าอยากจะเรียนรู้ครับเกี่ยวกับการลงทุนในตลาดหุ้นที่ผมเอามาประยุกต์ใช้ในตลาดคริปโตเคอเรนซีที่ทำคลิปในลักษณะแบบนี้นะครับคุณสามารถทักเข้ามาได้นะครับที่ช่องทาง ไลน์ แอดด้านล่างนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับสุดท้ายและท้ายที่สุดครับฝากสิ่งสิ่งนี้เอาไว้แล้วกันนะว่าเชื่อมั่นในสัญชาตญาณของคุณครับและจงทำในสิ่งที่คุณคิดว่ามันใช่ที่เหลือไม่ต้องคิดอะไรแล้วครับลุยแม่งให้เต็มที่เลยผมโค้ชบอลวิทยาชูสุขอมรวันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่มาเป็นกำลังใจให้กันนะครับไว้เจอกันคลิปคลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย